สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการบันทึกการต่อสาย control ของบอร์ดเครื่องซักผ้า ลงไปที่ แผงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น แอล จี Smart Inverter สิบสอง กิโล รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นฝาใสๆนี่ นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเขาต่อกันไว้ยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะมาบันทึกเผื่ออนาคตเราอยากจะทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ โอเคนะครับ ตรงซ้ายมือก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่ออย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นระดับน้ำนะครับ ตัวนี้ซ้ายมือนะครับ ตัวระดับน้ำอย่างนี้นะครับ ตัวกลางนี้นะครับจะเป็นขาวดำ ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของไดโอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นไฟหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าจอเป็นสีขาวดำนะครับ แล้วก็ ขวา มุมขวาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นสีแดงนะครับ ก็คือปุ่มขวามือนี่นะครับ ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ ส่วนตัวสีเขียวนี่จะเป็นปุ่ม start นะครับ ปุ่ม start ก็อยู่ตรงนี้ ก็เอาสีเขียวมาต่อนี้ได้เลยนะครับ สีเขียวนะครับ นี่ก็คือ power power นะครับ start แล้วก็ หน้าปัด แล้วก็ระดับน้ำนะครับ นี่ก็คือ แอล จี นะครับ จะเป็นบอร์ดอย่างนี้นะครับ บอร์ดอย่างนี้ที่เราเคยซ่อมประจำแหละ หม้อแปลงนี้ชอบเสียนะครับ หม้อแปลงนี้ชอบเสียนะครับ ชอบขาดใน นี่นะครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูตรงกล่องมันนะครับ อึ๊บ กล่องมันก็จะเขียนเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ power ก็ตรงนะครับ power นะครับ level ก็ตรงนะครับ แล้วก็มีปุ่ม start แล้วก็อันสุดท้ายนี่ขาวดำ มันจะ สัญลักษณ์มันเขียนว่า reset นะครับ ขาวดำ reset ได้เราไปดูว่าตรงไหม reset ที่เราพูดเมื่อกี้ มันไปต่ออะไรนะ ขาวดำ อืม ขาวดำนี่นะคะ ขาวดำ แต่ว่ามันมาต่อตรงหน้าปัดนะครับ ตรงหน้าไฟโชว์นะครับ แต่ว่าในกล่องกล่อง control มันนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ยี่ห้อ N เอ็น ที นี่นะครับ กล่องนี้ก็กล่องทั่วๆไปนะครับ ซื้อตามไพศาลนมรได้เลยนะครับ กล่องหยอดเหรียญสล็อตมันนี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหม้อแปลงหม้อแปลงไฟเลี้ยง เอ ซี เข้ามานี้นะครับ เข้ามานี้ เพื่อจะบิดให้เป็นไฟ ดี ซี อันนี้ก็ สิบสอง โวลต์ออกมาเลี้ยงสล็อตนี่นะครับ นี่ ไอ ซี อะไรเราก็ไม่ยังเรียนไม่ถึงนะครับ ดูชัดๆนะครับ power level start แล้วก็ reset นะครับ ต่อตามนี้นะครับ โอเคนะครับ คราวหน้าเราก็ซื้อมาต่อได้เลยนะครับ ต่อตามเขานี่แหละ โอเคนะครับ